เนี่ยแบบเนี้ย ใส่ฉลอมใส่กระสอบไว้ ยัดที่นอนยัดผ้าห่มเสร็จแล้วก็หน้าแล้งมาก็ถ้าไม่ระวังก็ไม่เหลือ ดูนี่ นะ ความแรง เร็วมาก <laughs> ทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหม้มือ นี่เป็นฝักของ ต้นนุ่นพันมีหนาม คนเขาจะเรียกกันว่าต้นงิ้วป่า ส่วน ต้นนุ่นพันไม่มีหนามจะเรียกว่าต้นนุ่นเฉยๆไม่เรียกว่าต้นงิ้วบ้าน แต่ภาษาของ ผู้ทำคลิปนี่แถวบ้านจะพากันเรียกว่าต้นงิ้วหมดงิ้วบ้านกับงิ้วป่า พันมีหนามก็จะเป็นแบบนี้ เปลือกเขาจะเป็นหนามสีเทาๆ ถ้าเป็นต้น นุ่นหรือว่าต้นงิ้วบ้านนี่ เปลือกจะสีเขียวสดใส ต้นก็จะไม่ค่อยสูง ถ้าเป็นงิ้วป่านี่จะสูงใหญ่ ผิดกันลิบลับ แต่ว่า ฝักต้นนุ่นบ้าน ฝักจะใหญ่มาก ผิดกับต้นอ่ะ ต่างกัน <laughs> อันนี้ นุ่นป่าฝักจะเล็กๆนะคุณผู้ชมก็แปลกลิ้มกัน อ่ะ ไม่นิยม เอาเนื้อในนี่ ไปทำเป็นที่นอนเหมือน นุ่นบ้าน ฝักมันเล็กกว่ามันคงจะ ได้ไม่เยอะ ใช้ยัด ที่นอนกับยัดหมอนแต่ผ้าห่มมันก็จะใช้ฝ้ายทำ แถวบ้านของผู้ทำคลิป เป็นเชื้อเพลิงที่ดีที่สุดอันตรายที่สุดใครเก็บไว้กับบ้านถ้าไม่ระวังนี่ วอดวายวินาศสันตโลมาเยอะแล้ว เดี๋ยวจะแสดงให้ดู คุณผู้ชม สมัยเป็นเด็กนี่ข่าวไฟไหม้บ้าน ค่อนข้างบ่อย คนนั้นก็โดนไหม้คนนี้ก็โดนไหม้ บ้านจะเป็นบ้านไม้ด้วยเขาจะเก็บ เนี่ยแบบเนี้ย ใส่ฉลอมใส่กระสอบไว้ ยัดที่นอนยัดผ้าห่มเสร็จแล้วก็หน้าแล้งมาก็ถ้าไม่ระวังก็ไม่เหลือ ดูนี่ นะ ความแรง เร็วมาก ทางนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มือ ไม่เอ่ย ต้นงิ้วป่านี่ยัง มีความเกี่ยวข้องกับ ในนรกอ่ะ ไม่รู้ใครเคยไปบ้าง ไม่มีคนกลับมาเล่าให้ฟังว่าจริงหรือเปล่า เอาไว้ให้คนที่ทำผิดศีลข้อ3อ่ะกาเมน ผิดลูกผิดเมียเขาผิดผัวผิด ลูกเขา ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ เสพกามในทางที่ผิด เป็นต้นไม้แบบนี้ แต่ว่า ต้นใหญ่ อยู่ในนรก ให้คนที่ผิดศีลข้อนี้ไปปีนเล่นว่า ชอบนัก แล้วก็มีนายยมบาลหรือยมมาทูตเอาหอกแหลมๆทิ่มตูดอยู่ข้างล่างลงมาไม่ได้ ขึ้นไปก็จะมีอีกาปากเหล็กคอยจิกหัวเล่น ว่ามีสุนัขด้วยรออยู่ข้างล่างคอยช่วย นายยมบาลยมมาทูตนี่แหละ ตอนนี้มันมี เรื่องเล่าในประวัติของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ มีอีตาคนหนึ่งก็ชอบ จอบหลอยเมียชาวบ้าน อยากจะลอง ตายแล้วก็สั่งเสียลูกหลานไว้ว่าให้เอาขวานยัดใส่โลงไปด้วยอย่าเพิ่งเผาจะทดลองดู เก็บไว้สักปีหนึ่ง <laughs> ประวัติเก่าๆคนที่เป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ จะได้ ทันได้อ่านเจออยู่ แต่ไม่รู้สมัยนี้เขาเก็บ ข้อมูลแบบนี้ไว้หรือเปล่า <coughs> มาเข้าฝันทุกคืนแหละเข้าฝันลูกหลานอะ ลูกหลานก็แปลกใจ อีตาที่ให้เอาขวาน ยัดใส่โลงไปด้วยเนี่ย บอกว่า ยมทูตยมบาลทั้งหลายช่วยกันเอา ขวานที่ยัดใส่โลง ทุบหัว <laughs> ทุบทุกวันเลย คือ แกจะเอาขวานเนี่ยไปโค่นต้นงิ้วป่าในนรกความหวังความตั้งใจของแกบอก พาพวก ที่ชอบจอบหลอยเมียชาวบ้านโค่นทิ้งให้หมด แต่ว่าไปในนรกนี่มันเป็นถิ่นของ ยมบาลเขา ยมบาลเขาพวกเยอะกว่า ก็เลยช่วยกันจับตาคนเนี้ย เอาขวานทุบหัวทุกวันเลย บอกว่าไปบอกลูกหลานมึงเอาขวานออกไปซะแล้วก็เผาไปซะว่า อันนี้เป็นเรื่องของ พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำในยุคก่อนๆนู้น เอามาเล่ามาฝากคุณผู้ชม ส่วนเรื่องราวจะจริงไม่จริงนั้นก็ไม่รู้หรอกใครอยากรู้ก็ลองกันเอาเอง เป็นจริงหรือเปล่า ตายแล้วก็ขวานยัดใส่โลงไปบอกจะไปโค่นต้นงิ้วป่าในนรก ยังไงก็กลับมาบอกเลยว่าโค่นได้ไหม <laughs> ให้เสียงบรรยายเรื่องต้นงิ้วทั้งสองชนิดโดยจอยจ้อยพุงกลมๆหากคุณผู้ชมชอบใจคลิปนี้ก็ช่วยฝากกดติดตามฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้แก่ต้นงิ้วหนามไม่ใช่ช่องจอยจ้อยพุงกลมๆรับรองมีคลิปใหม่มาฝากคุณผู้ชมไม่ได้ขาด โชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆสุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆคนทุกๆท่าน